ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับชมร้อยเรื่องราว ในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราวของป่าหิมพานต์ เรื่องเล่าขานสถานที่ที่มีอยู่จริงในโลก พูดถึงป่าหิมพานต์เชื่อว่าหลายคนคงสงสัยในเรื่องราวที่น่าค้นหาของป่าในตำนานแห่งนี้ ด้วยในวรรณคดีไทยหลายเรื่อง มีเนื้อหาเรื่องราวความเร้นลับ สัตว์รูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดที่ไม่มีให้เห็นในชีวิตจริง แม้แต่ในวัดวาอาราม ยังพบภาพจิตรกรรมหรือรูปปั้นที่เชื่อว่าเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ เช่นที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว มีรูปปั้นครุฑ นาค กินรี กินนอน ที่ท่อนบนเป็นคน ท่อนล่างเป็นนก มีปีกบินได้ และยังพบเรื่องราวต่างๆ ที่ได้กล่าวถึงป่าแห่งนี้ในหลากหลายแง่มุม จึงทำให้เกิดคำถามว่า ป่านี้มีอยู่จริงหรือไม่ ตั้งอยู่ที่ไหน และมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ เรื่องราวของป่าหิมพานต์ปรากฏอยู่ในวรรณคดีไทย มาตั้งแต่สมัยยุคสุโขทัย ที่ชื่อไตรภูมิกถา หรือไตรภูมิพระร่วง โดยพญาลิไทย กษัตริย์นักปราชญ์ผู้ครองเมืองศรีสัชนาลัย พระราชนิพนธ์จากคติความเชื่อทางพุทธศาสนา ได้อ้างอิงเนื้อหาเรื่องราวจากคัมภีร์ต่างๆ ของศาสนาพุทธ ไตรภูมิกถา มีเนื้อหาเกี่ยวกับจักรวาลวิทยาทางพุทธ ที่เชื่อว่าจักรวาลอันเป็นที่เวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลาย มีอยู่ด้วยกันสามภูมิ คือกามภูมิ รูปภูมิ และอรูปภูมิ เพื่อให้คนได้เรียนรู้ และรู้จักการทำความดี และผลของกรรมที่ทำให้ไปเกิดในภพภูมิต่างๆ ศูนย์กลางของจักรวาลในไตรภูมิกถา ระบุไว้ว่าคือ เขาพระสุเมน ซึ่งรายล้อมด้วยทิวเขาทั้งเจ็ด และทะเลทั้งเจ็ดชั้น จักรวาลประกอบด้วยมหาทวีปทั้งสี่คือ อุตรกุรุทวีป ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของภูเขาพระสุเมน ปุพพวิเทหะ ตั้งอยู่ทางตะวันออก อปรโคยาน ตั้งอยู่ทางตะวันตก และชมพูทวีป ตั้งอยู่ทางตอนใต้ในทวีปทั้งสี่ ยังแบ่งเป็นทวีปย่อยๆออกอีกไปมากมาย ซึ่งดินแดนที่เกิดอาศัยของมนุษย์ หรือโลกมนุษย์ ก็คือชมพูทวีป มีพื้นที่ หนึ่งหมื่น โยชน์ แบ่งออกเป็นสามส่วนคือ หนึ่ง ที่อยู่ของมนุษย์ มีขนาด สามพัน โยชน์ สอง ป่าหิมพานต์ มีขนาด สามพัน โยชน์ นอกนั้นคือผืนน้ำ มีขนาด สี่พัน โยชน์ หนึ่ง โยชน์เท่ากับ สิบหก กิโลเมตร ป่าหิมพานต์หรือหิมวัน ชื่อป่าหนาวในดินแดนแถบเหนือของประเทศอินเดีย ตั้งอยู่บนเทือกเขาหิมาลัยนั่นเอง เป็นดินแดนที่มีหิมะปกคลุม ป่าหิมพานต์ถือเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์อยู่บนยอดเขาสูงเสียดฟ้าที่มียอดเขาสลับซับซ้อนถึง แปดหมื่นสี่พัน ยอด ในผืนป่านี้เป็นที่สถิตของเหล่าเทพเทวดา เป็นที่อยู่อาศัยของผู้ทรงคุณวิเศษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนักบวช ผู้ทรงศีล ฤาษี นักศิษย์วิทยาธร และยังมีสิ่งมีชีวิตสัตว์ต่างๆ ที่แปลกประหลาดพิสดาร เป็นดินแดนที่เร้นลับ ยากที่มนุษย์ธรรมดาจะเดินทางไปถึงหรือเข้าถึงได้ ในป่าหิมพานต์มีสระน้ำใหญ่เจ็ดสระ โดยมีสระอโนดาตเป็นศูนย์กลาง แวดล้อมด้วยห้าเทือกเขา ภูเขาทั้งห้าโน้มเข้าหากัน คลุมสระอโนดาตไว้ น้ำในสระอโนดาตจะเต็มตลอดเวลา มีความใสสะอาดบริสุทธิ์ สายน้ำจากอโนดาตจะไหลแยกออกเป็นธารน้ำไปสี่ทิศ ยังความอุดมสมบูรณ์ให้แก่สิ่งมีชีวิตทั้งหลาย และธารน้ำทางด้านทิศใต้ ยังไหลลงสู่ดินแดนมนุษย์ กลายเป็นแม่น้ำห้าสาย หรือปัญจมหานที ได้แก่ แม่น้ำคงคา ยมนา มหิ สารภู และอาจิรวดี ถือเป็นสายน้ำที่สำคัญ สร้างความอุดมสมบูรณ์หล่อเลี้ยงมนุษย์ และในแผ่นดินถิ่นกำเนิดของพระพุทธเจ้า ศาสดาของศาสนาพุทธ ถือเป็นแม่น้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ นำมาใช้ประกอบพิธีกรรมที่สำคัญ นำมาซึ่งความสิริมงคลตามความเชื่อ ในป่าหิมพานต์มีสิ่งมีชีวิตที่น่าอัศจรรย์แม้แต่ต้นไม้ อาทิ ต้นนารีผล หรือมักกะลีผล ซึ่งออกผลเป็นหญิงสาวแรกรุ่น มีรูปโฉมงดงาม สะกดสายตาและอารมณ์ของมนุษย์ และอมนุษย์ที่ได้พบเจอ ตามตำนานกล่าวว่า ท้าวสักกะเทวราช หรือพระอินทร์ ได้เนรมิตต้นไม้ที่มีผลเป็นหญิงสาว ไว้รอบทิศที่พระเวสสันดร และพระนางมัตสีไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าหิมพานต์ เพื่อในเวลาที่บรรดานักบวช นักศิษย์วิทยาธร คนธรรพ์ทั้งหลาย เดินทางผ่านมาจะได้มัวเมาหลงไหลอยู่กับความงามของนารีผล จนเสื่อมอิทธิฤทธิ์ ทำให้ไม่อาจล่วงล้ำเข้าไปรบกวนถึงบริเวณอาสมของพระนางมัตสีที่มีรูปโฉมงดงามได้ สิงสาราสัตว์ในป่าแห่งนี้ ล้วนแต่มีความพิเศษ รูปลักษณ์แปลกประหลาดมากมาย เป็นสัตว์ที่ผสมกันหลายเผ่าพันธุ์ สร้างสรรค์ขึ้นมาตามจินตนาการ ที่อ้างอิงจากเรื่องราวไตรภูมิ รวมถึงคัมภีร์ชาดกต่างๆ ทางพุทธซึ่งได้รับอิทธิพลจากพราหมณ์ฮินดู จำแนกได้สามประเภทใหญ่ คือสัตว์มีสองขา สัตว์มีสี่ขา และสัตว์จำพวกปลา สัตว์แต่ละประเภทยังมีอิทธิฤทธิ์ อำนาจวิเศษเฉพาะตัว ส่วนใหญ่ส่งผลทางมงคลแก่ผู้ที่ได้พบเห็น อันได้แก่ สัตว์สองขาจำพวกนก เช่นอสูรปักษา อสุรวายุภักษ์ นกการเวก ครุฑ กินนรี กินนร เทพปักษี นกทันทิมา หงส์ สัตว์สี่ขา ตระกูลสิงห์ เช่นบันทุราชสิงห์ กาลสีหะ ไกรสอนราชสีห์ ตินสีหะ เกสรสิงหะ เหมราช คชสีห์ เทพนรสีห์ หรือนรสิงห์ ตระกูลม้า เช่นดุรงไกรสอน ดุรงปักสิน เหมราอัสดง ม้าปีก สินทพกุญชร อัสดรเหรา อัสดรวิหก ตระกูลช้างเช่น เอราวัณ กะริน ปักษา วารีกุญชร ช้างเผือก ตระกูลปลาเช่น เหมวารี กุญชรวารี มัชนาคา มัชวาน เงือก ปลาควายเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีสัตว์อีกหลายชนิดที่มีรูปร่างวิจิตรพิสดารต่างจากที่พบบนโลกมนุษย์ ตำนานความเชื่อเรื่องป่าหิมพานต์มีอิทธิพลต่อสังคมไทยชาวพุทธในประเทศไทยต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน มักจะพบเห็นในรูปงานศิลปะต่างๆ ประดับตกแต่งตามศาสนสถาน ในรูปแบบจิตรกรรม ประติมากรรม รวมถึงงานเขียนบทประพันธ์ต่างๆ ละครภาพยนตร์ ป่าหิมพานต์จะมีอยู่จริงหรือไม่ ไม่ใช่ประเด็น เพราะมนุษย์ที่จะเข้าถึงดินแดนนี้ ต้องเป็นผู้ทรงศีล มีอภิญญา หาใช่มนุษย์ธรรมดา ตามหลักพุทธศาสนา ให้เชื่อในเหตุและผลที่สามารถพิสูจน์หรือสัมผัสได้จริง บุญทำกรรมแต่ง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ปัจจุบันชาติ มุ่งมั่นกระทำกรรมดี ย่อมส่งผลให้ไปสู่ภพภูมิที่เจริญอย่างแน่นอน เหมือนบรรพตสูงตระหง่านเสียดทานฟ้า เหมือนมนตราทาบทาวังไอศูนย์ กวางเยื้องย่างเหยียบย่ำดังอาดูล ทวีคูณสวงสวรรค์พันนารายณ์ สัตว์ทั้งหลายงามวิจิตรพิศวง ดั่งดำรงเสกสรรเพื่อมั่นหมาย มัจฉาเงินทาราทองมองพริ้มพราย หอมกลิ่นอายของพฤกษานานาพันธุ์ บงกฎทองหน้ามองหมายพินิจ สวยจับจิตดวงใจหทัยมั่น กลีบระหงฝังมณีสีอำพัน ใบบัวนั้นลงลักสลักลาย หมู่แมลงโฉบชมดมเกสร หมู่พมรหลบเร้นดังเช่นหาย ลมพัดโบกดอกเอ็นดูพลิ้วพราย น้ำค้างพรายหยาดหยดรดลงบึง สาลิกาโผบินจับกิ่งเกาะ เที่ยวลัดเลาะเถาวัลย์ดังเป็นหนึ่ง ส่งเสียงร้องก้องพนาเหมือนรำพึง เปรียบประหนึ่งเหมือนบทเพลงบรรเลงใจ คำกลอนพรรณนาที่เราเคยได้เรียนกันมานี้ หากคุณจำได้ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการพรรณนาถึงความสวยงามของป่าหิมพานต์ที่เต็มไปด้วยพืชและสัตว์แปลกมากมาย ซึ่งป่านี้มักจะอยู่ในวรรณคดีไทยหลายเรื่อง ทำให้ใครๆก็อยากลองไปเห็นสถานที่จริง ซึ่งเราบอกเลยว่า ป่าหิมพานต์นั้นมีจริงอยู่แน่นอน ไม่ใช่แค่เพียงเรื่องเล่า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ